สวัสดีครับ แอ๋วนุแฟนเพจ ครับเมื่อนี้ครับก็คือเก่าเส้นเดิมครับปี 67ก็มาแนะนำ รถใช้งาน มาแนะนำรถราคาพิเศษ ให้กับเพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆครับ ผู้ที่เบิ่งที่ติดตามชม เอาก่อนอื่นเลยครับก็ขอสวัสดีปีใหม่ปี 67 ครับกับแอ๋วนุแฟนเพจครับขอให้ก่อนอื่นก็ขออวยพรให้กับเพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆผู้ที่ติดตามผู้ที่เบิ่งชมในช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอให้สุขภาพแข็งแรงในปีใหม่ปี 67 ในปีงูใหญ่ครับนี่ก็ขอให้กิจการของท่านๆที่เฮ็ดก็ให้ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะครับ เอาไว้แล้วตามเบิ่งเลยครับสำหรับรถสวยๆงามๆรถ กระบะใช้งานขนเงินขนทองเข้าบ้านเนาะครับเมื่อนี้ครับแอ๋วนุแฟนเพจมีรถสภาพสวยๆเก็บงานเรียบร้อยมาให้เพื่อนๆ FC ให้พี่ๆน้องๆได้ชมเบิ่งกันใกล้ๆชมเบิ่งกันไปพร้อมๆกันนะครับว่าสิน่าใช้ส่ำใดเอาว่าแล้วตามเบิ่งเลยนะครับ นี่ครับนี่กับเชฟโรเลต นี่ตัวนี้ครับเป็น รุ่นที่ว่าอึดถึกทนน่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับรถกระบะเชฟโรเลตอันนี้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆ FC ผู้ที่หารถขนเงินขนทองเข้าบ้านเป็นรถกระบะใช้งานอเนกประสงค์ใส่ไปตลาดตาลี่จ่ายกับข้าวกับน้ำก็ได้หรือว่าจะใส่ขนสิ่งขนของขนค้างของค้าของขายตัวนี้ก็สะดวกคือกันเอามาแล้วเบิ่งกันเลยครับชมกันก่อนรีบเก็บงานมาเรียบร้อยเก็บสีมาแล้วครับนี่สำหรับเพื่อนๆ FC ครับสิเบิ่งว่ารถคันนี้เฮ็ดสีมาแล้วตัวนี้ครับบอกโดยตรงเลยว่าเฮ็ดเรียบร้อยครับเฮ็ดสี เพราะว่าเฮ็ดสีแล้วเก็บงานให้เรียบร้อยซึ่งรถอายุอานามขนาดนี้เกือบ เพิ่นอายุเกือบ20 ปีเนาะอายุเพิ่นขนาดนี้แล้ว ก็คันบ่เก็บสีก็บ่น่าดูน่าเบิ่งตัวนี้เก็บสีเก็บรายละเอียดผู้ที่เอาไปใช้เพื่อนๆ FC เฮานี่การันตีเลยครับว่าคุ้มแน่นอนเพราะว่ารถคันนี้สีสวยครับเก็บมาแล้วผู้เอาไปบ่ต้องเฮ็ดหยังวันเถาะนี่เอาซุ้มล้อหน้าครับนี่ด้านซ้ายฝั่งผู้โดยสารตัวนี้ซุ้มแห้งๆเลยเดี๋ยวจะพาเบิ่งชมกันใกล้ๆทุกอย่างเลยวันดอกครับรายละเอียดแต่ว่าสำหรับล้อยางนี่อาจสิได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าล้อยางนี่ดอกหนาอยู่ดอกหลายก็จริงแต่ว่ายางมีลายรอยแตกครับ ตามอายุใช้งานเนาะ เอาตัวสีสันนี่ครับนี่สีงามครับตัวนี้เบิ่งไปพร้อมๆกันชมไปนำกันเลยครับสติกเกอร์ยังครบคือเก่าครับ เอาเบิ่งช่วงล่างคัดซี่ครับ คัสซี่เพิ่นนี่ให้เบิ่งเดิมๆเลย บ่ทันได้มีการเชื่อมการดามการหยังมันเถาะ สวยครับช่วงล่างคัสซี่ นี่ส่วนข้างบนครับบัดนี้สีสันเอาเงาๆเลยครับบ่มีรอยขีดรอยข่วน สีงามๆเงาๆกันเลยวันเถาะ <laughs> เอาชมไปน้ำกันเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับกับแอ๋วนุแฟนเพจนี่ตัวนี้กระบะหลังครับช่วงล่างครับทั้งหลัง ซุ้มล้อครับนี่ด้านซ้ายฝั่งผู้โดยสาร ก็งามๆครับคัสซี่แห้งๆกันเลยแต่ว่าดอกยางนี่ต้องได้เปลี่ยนเด้อเพราะว่าดอกหนาก็จริงแต่ว่ามีรอยแตกครับเนี่ยตัวนี้เขาไปใส่งานเขาอาจจะได้เปลี่ยนมันเถาะแต่ว่าสีสันอย่างอื่นนี่ตัวนี้ครับนี่น่าใส่กันเลย กระบะกระเบอะนี่บ่ได้ผ่านกันบ่ได้แบบว่าถือเฉียวถือชนมานะครับแต่ว่าเป็นรถแบบว่าสีสันเพิ่นหลายปีอายุอานามก็เลยไปเฮ็ดสีใหม่ให้เพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆผู้คิดว่าเอาไปใส่นี่ได้ใส่รถสีสันที่สวยๆกันเลยวันเถาะครับนี่เอาเบิ่งช่วงล่างทั้งหลังครับ ทั้งหลังนี่ก็แหงกินเขียนกันเลยสำหรับช่วงล่างตัวนี้ครับนี่เอาทะเบียนกระบอกใบไม้ทอทหาร9546กาฬสินธุ์ เอาเปิดฝาท้ายให้เบิ่งครับบัดนี้ ปึ๊บทำนั่น นี่ กระบะแม็กไลเนอร์ครับช่วงนี้บ่มีสนงสนิมนะครับนี่แกให้เบิ่งกันเลยครับ สวยๆครับแม็กไลเนอร์สวยๆกันเลยเต็มๆครับ ตัวนี้เม็ดองเม็ดอาร์คครับนี่ทั้งท้ายบั้นท้ายเพิ่นก็มีนะครับ ยิงเยิมคือเก่าครับเดิมๆเม็ดอาร์คกันเถอะครับ ตัวนี้จะพ่นสีทับไปเลยครับเก็บงานทับให้เลยครับเพื่อการเอาไปใส่เฮาสิได้ใส่งานกันแบบสบายมีแม็กไลเนอร์เดิมๆให้พร้อมครับของเชฟโรเลตนะครับ นี่ตัวนี้ครับทั้งท้ายเนาะเอาเบิ้งท้ายกันเรียบร้อยปิดฝาท้าย <laughs> กรึบกรึบกันเลยครับนี่เอาเบิ้งด้านคนขับบานี้ฟังด้านขวามือ นะกระบะช่วงด้านขวามือนี่ก็นี่ครับนี่สวยๆกันเลยครับฟังเสียงจักหน่อย บ่หนาปานใดนะครับเพราะว่าเป็นกระบะฉาดสีใหม่ เฮ็ดใหม่บันเถาะครับ ตัวนี้ทั้งซุ้มล้อครับนี่ล้อหลังฟังคนขับ แห้งๆกันเลยครับนี่คัดซี่สวยๆดอกยางนี่ย้ำอีกที่ว่าต้องได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าคันเฮาไปใส่นี่ ยางหมดสภาพอาจสิเกิดอันตรายจักหน่อย อันนี้คัดซี่สวยๆครับนี่บ่มีรอยดามรอยหยังเบิ่งไปพร้อมๆกันครับช่วงล่าง ตัวนี้ครับนี่หลังโค้งหลังคาเอาเบิ่งกันไปครับนี่บ่มีรั่วมีซึมนะครับ น่าใส่กันเลยสำหรับรถกระบะคันนี้ นี่คือฟังผู้ขับนะครับเอาพาชมด้านในครับเดี๋ยวก่อนอื่นเบิ่งล้อหน้าก่อน ด้านคนขับนี่ครับนี่เอาแห่งๆให้เบิ่งกันซุ่มล้อด้านหน้านี่ครับนี่ว่าหน้าดูหน้าเบิ่งขนาดใดหน้าใส่ขนาดใด กระจกปรับหมุนขึ้นลงกันด้วยไฟฟ้าตัวนี้เป็นกระจกหมุนด้วยมือหมุนนะครับขึ้นลงด้วยมือหมุน ตัวนี้ครับหมุนได้หมุนขึ้นสบายครับ เดี๋ยวพาชมเบิ้งห้องเครื่อง แล้วจังสีมาสตาร์ทสติดให้เบิ้งครับ นี่สำหรับห้องเครื่องนะครับ นี่ เครื่องยนต์เดิมๆแห้งๆกันเลยเดิมซ้ำใดเอาเบิ้งไปพร้อมกันนะครับสีผ้าไรตะเข็บจากด้านซ้ายครับนี่ ตัวนี้น็อตฝากระโปรง เดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมๆไล่ขึ้นไล่ขึ้นมาเบิ้งแต่ว่าบ่เห็นรอยสติกเกอร์วันเถาะแต่ว่าตัวนี้ฝากันร้อนนี่ก็น่าจะเป็นของเดิมบ่นี่เขากับเบิ้งไปน้ำกันครับตัวนี้ครับ นะ ตัวนี้ก็ไล่มาข้างๆครับข้านนาครับผมข้านหน้าเดิมๆเชฟโรเลตนะครับยังบ้อนขยับมันเถาะครับ ตัวนี้คือข้านนานี่ ข้านนาเบิ้งช่วงทั้งในครับนี่เอา ไปน้ำกันเลยครับนี่แผ่นเพจเดิมๆนะครับแผ่นเพจ ให้เบิ้งช่วมเบิ้งครับนี่เบิ้งใกล้ๆ ชมกันใกล้ๆ สภาพห้องเครื่องครับนี่ บ่มีฝาครอบเครื่อง ตัวนี้ครับเป็นเครื่องแบบให้เห็นกันเลยจังซี่ครับนี่ สภาพตามสภาพให้เบิ้งกันเนาะครับ ตัวนี้ทำสีใหม่ เครื่องยนต์เท่ากาฟังเสียงไปพร้อมๆกันบัดนี้ครับเอาเดี๋ยวสิพาติดเครื่องสู่พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC เบิ้งภายในจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับทางด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังครับ หลังโค้งหลังคาผ้าใบ โอเคครับสะอาดน่าใช้นะครับไปอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยว ยับบอนิดนึงสตาร์ทเบิ้งบัดนี้ <coughs> นี่ อึบ โอ้โหบึ้มเดียว แช่เดียวบึ้มบึ้ม ตัวนี้พวงมาลัยฟาวเบอร์จากโรงงานครับพวงมาลัยก็มีตำหนิแน่แต่ว่าก็น่าใส่งานได้อยู่อีกอย่างหนึ่งคือกันวันเถอะครับตัวกระจกขึ้นลงด้วยมือหมุน ครับหมุนขึ้นลงครับนี่ คอนโซล สวยๆครับบ่แตกนะครับคอนโซลไม่แตกลายงา นี่ส่วนแอร์มีบ่ อ้าวเราก็เปิดดูบัดนี้ ฮึบนั่นโอ้ แอร์เย็นครับแอร์เย็นแอร์เย็น ตัวนี้แอร์เย็นนะครับแอร์มีครับผม แอร์ก็มีกระจกสองหลังกระจกหน้าดีๆครับบ่แตกครับผม นี่ข้างหลังโอเคใส่ได้ใส่งานได้เลยบันเถาะ ครับ นี่สตาร์ทเบิง เอาเดี๋ยวพาลงไปเบิงเครื่องยนต์ครับบัดนี้ ระหว่างเขาสตาร์ทแล้วเสียงเครื่องจะนิ่งส่ำใด นี่นะครับนี่ การทำงานของเครื่องยนต์ สตาร์ทในเบิ้งยังสี่ครับนี่ นะ เบิ้งก่อน นี่นะครับ ไม่ควันนะครับ ไม่ควัน เครื่องไม่ดันเบิ้งน้ำบัดนี้ นี่ น้ำก็นิ่งๆนะครับน้ำบ่ดันนะครับ เขาเดินว่า ปิดป่ะนี่ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล <laughs> น้ำบ่ไหลควันบ่ดันหนุนว่า เอา หนึ่งบ่ควัน สองน้ำบ่ดันครับ นี่เสียงเครื่องยนต์เงียบๆครับ นิ่งๆกันเลยครับตัวนี้ สีสันภายนอกสวยสดใสน่าใช้นะครับ สำหรับรถกระบะเชฟคันนี้ ตัวนี้เป็นรถปี05ครับราคาเปิดอยู่ที่ 135,000 บาท สำหรับรถเก็บงานเรียบร้อยจบๆจังสี่เลย เหมาะอย่างยิ่งครับกับเพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆสนใจหารถราคาประหยัด เอาไปไว้เขาหัวเขาสวนเอาไปไว้ขนเงินขนทองเข้าบ้านเข้าเฮือนตัวนี้เป็นรถที่เก็บงานเรียบร้อยแต่ว่าก็อาจจะมีการเปลี่ยนคือล้อยางนะครับล้อยางอาจจะได้เปลี่ยนทั้ง4เส้นเพราะว่าตัวนี้ยางเพิ่นส่งแตกจักหน่อยแต่ว่าอย่างอื่นน่าใส่หมดนะครับรถคันนี้ถือว่าเป็นรถที่สวยเติบครับสภาพพร้อมใส่กันเลยทีเดียว ขายกันในราคากับเพียงแค่ 135,000 บาทเท่านั้น ถือว่าราคาเก็บงานเรียบร้อยนี่ผมว่าน่าใส่กันเลย สำหรับแอลนูแฟนเพจนะครับตัวนี้บ่ได้เชียร์แต่ว่าอยากให้พิจารณาเป็นทางเลือกอีกขั้นหนึ่งสำหรับรถกระบะเชฟโรเลตตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2,500 CTI ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากครับดูแลรักษาง่ายบ่ จุกจิกนะครับตัวนี้ เอาว่าแล้วสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม สอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอกันเลยครับ นี่มีเบอร์โทรกับเจ้าของรถโทรคุยกันเลยครับเพิ่นมีบริการส่งทั่วไทยนะครับสำหรับรถกระบะคันนี้ เอาว่าแล้วสนจิตสนใจโทรสอบถามกันได้ครับแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ ตอนนี้คาดตัวกับเจ้าของรถว่ามาจากช่องแอ๋วนุแฟนเพจจะได้รับส่วนลดพิเศษกันเลยครับขายกันราคาถูกๆน้ำซ้ำคันนี้สามารถผ่อนได้นะครับ ผ่อนได้นะครับบอกย้ำอีกที่ ตัวนี้ผ่อนราคาถึกๆพร้อม นะ เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ